ไหนครับ ผมขอดูหน่อยครับ สักรูปอู้นี่ครับ จอมโหด อันนี้คือแมวน้ำนะครับ แมวน้ำ
ไทเกอร์พี่
เอาเสือบ่
เสือครับ
อู้นี่ครับ ผมดูรอยสักอันนี้หน่อยอู้ผู้หนังงามมาคักเลย อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือเรียวพีฟ
รูพิบ
ใช่
แปลว่าอะไรวะ
แรปเปอร์พี่
ฮะ
เหมือนแรปเปอร์
ปืดพูดนะอันนี้คือมึงงามเลยปืดอะปืดอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอัน
ช้างช้างอ่ะ
ช้าง อันนี้มังกรเฮ้ยรวมกันเลยเหรอโอ้งามว่ะอู้อันนี้ก็งามว่ะ
อันนี้พระครับ
อ๋อโอ้อันนี้รักแร้ดำอันนี้เต่าเต่าเต่าอันนี้เต่า ส่วนนี้เต่าเนาะอันนี้อะไรวะเนี่ยแมว
เสือพี่
แมวน้ำครับโอ้สวยว่ะเอาเองคิดว่าเป็นอะไรแมวไหมแมวไหม
เสือน่ารัก
<laughs> เสือน่ารักเออครับ เออ มันเหมือนแมว มันไม่โหดเลยใช่ไหมเอออู้
พอพี่
เออตอนต่อยกับจอร์ดนะเชียร์จอร์ดที่ไหมก้าวหน้า ตอนเองต่อยกับจอร์ดนะพี่เห็นก้าวหน้าเชียร์ยิ้มหายเลยไม่เชียร์เองเลยเนี่ยอู้มีทั้งแมว ทั้งมังกรทั้งช้างเนาะอู้สุดยอดว่ะจะสักอะไรเพิ่มในความคิดตอนนี้
มีครับพี่
พอแล้วนะ
พอแล้ว
เหมือนผู้หญิงก็อันเนี้ยผีเสื้อ
เออ
พอแล้วพี่
เออเออปืดพุ่นน่ะล้มหัวกุดพร้อมด้วยเนี่ยอันนี้เป็นลมใช่ไหมเป็นลมใช่ป่ะลมใช่ไหม
ซูเปอร์แมนพี่
ซุปเปอร์แมนนะครับผมอันนี้ก็
ดอกบัวพี่ดอกบัว
ดอกบัวอีกปืดพุ่นน่ะเพชรสังวานนะครับผมสมานกาเบนนะครับผมนะโอ้มวยเสสมานยังมีอยู่ผู้เดียวเนาะเหลืออยู่คนเดียวที่เหลือเลิกหมดแล้วเอ้ยอีกคนหนึ่งฟอร์มโซนะใครมวยซ้ายอ่ะ
เพชรสมานนะพี่
เพชรสมานอยู่ไหนเนาะตอนนี้
เพชรสมานซ้อมที่เดิมครับ
ซ้อมอยู่ค่ายนะ
ครับผม
อู้หมักแต่นี่วะอันนี้คืออะไร
อันนี้พี่
ครับ ดอกบัว
นกพี่นก
นก
อินทรีครับ
อู้นกเอาเพิ่งเย็นหัวนกครับผม
อินทรี
อินทรีอินทรีทอง
อินทรีของไข่อันนี้ไข่พี่ไข่
โอ้มันมีความหมายนี่หว่า
ใช่พี่
อู้อันนี้คือไข่ อันนี้คืออินทรีหวงไข่
ใช่
โอ้ส่วนนี้คือเป็นลมพายุ
ใช่ครับใช่ครับ
อู้ของแท้ของแท้เออนะ